สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ทีเอ็นเอ็นสองท่านผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้ติดตามข่าวสารข้อมูลรั่วไหลนะครับเพราะบางหลายองคอ์กรนะครับหรือชื่อของตนเองเนี่ยไม่รู้ว่าจะรั่วไหลไปจากองคอ์กรไหนก็ตามเนี่ยเป็นที่มาที่ไปนะครับว่าทําไมวันนี้ประเทศไทยจึงมีพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบ,บุคคลแน่นอนว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบ,บุคคลเมื่อมีขึ้นแล้วก็ต้องมีหน่วยงานที่ทําหน้าที่เนี่ย คอยกำกับแล้วก็ติดตามแล้วก็สามารถให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับวันนี้ประเด็นที่เราจะสนทนานะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องของบทบาทเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลประจำองค์กรหรือเรียกภาษาอังกฤษสั้นๆว่า DPO นะครับวันนี้แขกรับเชิญท่านแรกก็ท่าน,นพันตร์ตเอกสุรพงษ์เป,งเป่งขับนะครับสวัสดีครับก็เป็นหัวหน้าสํานักตรวจสอบและกํากับดูแลท่านที่สองนะครับก็คุณกิติ นันสีมงคลนะครับก็เป็นหัวหน้าฝ่ายใช่ไหมครับพู่มในการฝ่ายผู้อำนการฝ่ายด้านการกํากับกํากับครับแล้วก็ท่านที่3นะครับก็คุณเนติทรโลโสพลกุลใช่ไหมครับก็อยู่ในฝ่ายเดียวกันใช่ไหมครับใช่ค่ะครับประเด็นที่ทางเมื่อกี้ที่ผมขึ้นประเด็นเรื่องของเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลาบว่าคำว่า dpo ตรงนี้เนี่ยมันภาพเป็นยังไงครับจะได้ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจ ก็ขออนุญาตอธิบายภาพกว้างก่อนนะครับคือเจ้า้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือว่า Data p r o t ิชัน o อ f f ิเซอร์บีบีโอเนก็คือเป็นบุคคลที่มีความสําคัญนะครับเพราะว่าเป็นกลไกสําคัญในการที่จะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพราะว่าเจ้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีหน้าที่ในการกํากับดูแลการให้หน่วยงานของตนเนี่ย สามารถนำมาตรการต่างๆต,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 ตามกฎหมายเนี่ยไปสู่การปฏิบัติจริงให้เกิดการคุ้มครองอประชาชนผู้มาติดต่องานเนี่ยได้อย่างแท้จริงนะครับดังนั้นจริงๆแล้วเจ้าที่คุ้ค้อ,องข้อมูล่วนบุคคลเนี่ย嗯嗯จึงเสมือนซูเปอร์ฮีโร่นะครับ,รบในการคุ้มครองข้อมูล่วนบุคคลหมายถึงองค์กรนั้นเนี่ยพอตั้งขึ้นมาจะมีผู้ ทำหน้าที่ประมวลผลแต่เวเดลกันก็ต้องมีคนที่มีความรู้เรื่องของกฎหมายด้วยใช่ไหมเรื่องของคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจะทาหน้าที่เป็นเป็นพี่เลี้ยงด้วยใช่ไหมครับประมาณนั้นก็คือจริงๆหน้าที่กฎหมายกําหนดก็คือมีหน้าที่หนึ่งให้คําแนะนํบกับผู้ที่มีหน้าที่ในการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของหน่วยงานนะครับแล้วก็ตรวจสอบด้วยนะครับว่าเขาได้ดาเนินการตามกฎหมายไหมเช่นมีการให้คำยินยอมถูกต้องไหมมีการแจ้งวัตถุประสงค์ไหมเป็นต้นนะเขาจะต้องมี กระบวนการที่จะต้องไปตรวจสอบบแล้วก็ประสานงานกับสํานักงานคณะกรรมการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับจะต้องรักษาความลับครับนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราถึงเปรียบเสมือนว่าคือถ้าเขามีความเข้มแข็งหน่วยงานนั้นเนี่ยก็จะมีการคุ้มครองข้อมูลเป็นอย่างดีครับก็ถึงได้เปรียบว่าเหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่คุ้มครองแบบนี้จําเป็นไหมครับว่าทุกบริษัทหรือทุกองก์เนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่ากฎหมายมีมีวางกรอบว่าอย่างไงอย่างนี้ฮะ ก็คือกฎหมายเนี่ยกำหนดเขาจะมีมาตรา41ที่จะกําหนดอยู่ว่าหน่วยงานไหนเนี่ยจะต้องมีเจ้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเมื่อเนื่องจากว่ามันมีหน่วยงานเป็นจานวนมากแล้วก็การที่มีเจ้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลบางครั้งเนี่ยมันอาจบางหน่วยอาจจะไม่จําเป็นเพราะฉะนั้นแล้วคือโดยหลักแล้วในการกํากับดูแลในภาพรวมจึงมีสํานักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักในการกํากับดูแลนะครับทีนี้แต่ว่า แต่ว่ากฎหมายเนี่ยก็กําหนดไว้ว่าหนึ่งหน,หน่วยงานของรัฐเนี่ยตามที่คณะกรรมการประกาศกําหนดซึ่งตัวน,นี้กําหนดมาแล้วมีอยู่85หน่วยงานอ๋อหมายควาหน่วยงานของรัฐตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้แบ่งค่าทั้งหมดจะมีเฟสแรกประมาณ85 85หน่วยครับสอก็คือไอ้85เนี่ยมีผลตั้งแต่15ตุลาคม66ครับ, 6, รบนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตให้เพื่อการฝ่ายกำกับได้อธิบายนะครับนะ ตัวอีกส่วนหนึ่งก็คือ,อเป็นผู้ควบคุมข้อมูลหรือผู้มวลผลนะครับที่มีการดําเนินกิจกรรมที่จะต้องมีการตรวจสอบ,บอข้อมูลหรือระบบอย่างสม่ําเสมอด้วยเหตุที่มีปริมาณข้อมูลจํานวนมากหรือ l a r นั scale ตรงนี้เรื่องเงื่อนไขใช่เงื่อน,นไขซึ่งเขาออกประกาศเงื่อน,นไขไว้แล้วแล,แล้วก็ตรงนี้จะมีผลบังคับคือ13ธันวา66อ๋อที่จะถึงนี้ที่จะถึงนี้นแต่ว่า อยู่ระหว่างการประเมินตัวเองนะครับว่ามีหน่วยงานไหนบ้างครับ 3. ก็คือหน่วยงานที่มีเก็บข้อมูลละเอียดอ่อนครับครับตรงนี้ก็ทํอยู่แล้วนี่โรงพยาบาลทําอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับหน่วยงานที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้เข้าเกณฑ์ทั้ง3เนี่ยก็สามารถที่จะมีเจ้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้มีก็ไม่เสียหายใช่เพราะว่าเป็นเรื่องดีะกฎหมายไม่ได้ห้ามครับพอพูดพอพูดภาพตรงนี้แน่นอนว่าบทบาทของก็ต้องมีบทบาทของจะต้องมีหน่วยงาน ที่จะต้องดูแลเรื่องของ DBO ของโครงสร้างของสำนักตรวจสอบมีโครงสร้างยังไงก็จะมีด้วยกัน3ฝ่ายนะครับมีฝ่ายเฝ้าระวังให้ติดตามสถานการณ์ตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการดูสถานการณ์ถ้าถ้ามีเหตุประเด็นที่ข้อมูลจะั่วไหลก็แจ้งให้เขาจัดการตัดไฟต้นลมสองก็คือฝ่ายตรวจสอบก็คืออันนี้กรณีที่ต่อเนื่องว่ามีเหตุประเด็นว่าอาจจะผิดกฎหมายไหมก็เข้าไปตรวจสอบรวบรวมสามนี่ครับฝ่ายกํากับการอ๋อนี่ฝ่ายกํากับ หมายความว่าติดตามให้เป็นไปตามกฎหมายเรื่องของ DPO ป่ะคือคือคือฝ่ายกํากับเนี่ยฮะก็คือกลไกในการกํากับดูแลครับแน่นอนว่าสํานักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะกํากับดูแลได้ทุกหน่วยทั้งหมดกลไกก็กลไกที่จะมีเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยแต่ละหน่วยซึ่งฝ่ายนี้ก็จะเป็นผู้ประสานงานทั้งหมดประสานงานกับพวก DPO แต่ละคนสรุปว่างานของภาพฝ่ายเป็นอย่างไรบ้างครับในส่วนของฝ่าย กำกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแล้วก็จะดูแลในส่วนของข้อมูลของ DPO ของทั้งประเทศนะครับทีนี้ในบทบาทที่สําคัญของ DPO ครับมีอยู่4ประการที่สําคัญครับก็คือ1ก็คือให้คําแนะนำนะครับแก่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลรวมทั้งลูกจ้างหรือผู้รับจ้างของผู้ควบคุมและผู้ประมวลผลนะครับที่จะต้องดําเนินการให้เป็นไปตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ2ครับก็คือ มีหน้าที่ตรวจสอบตรวจสอบใช่ครับในส่วนของการตรวจสอบผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลหรือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้นะครับทางสํานักงานเรามีเครื่องมือครับที่จะสนับสนุนการดําเนินงานของ DPO นะครับเอามีเครื่องมือด้วยมีเครื่องมือด้วยครับเราจะออกหลักเกณฑ์นะครับหรือว่าแบบตรวจแนะนำนะครับจำนวนทั้งหมด10ด้านครับซึ่งเราได้นําแนวคิดตรงนี้ครับตัวเฟรมเวิร์กเนี่ยมาจากประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็มาปรับปรุงให้เป็น แบบของที่เราจะมาใช้กันในประเทศไทยแล้วตรงนี้เนี่ยหมายถึงไปส่งไปถึงมือของคนที่เป็น DPO หรือยังครับอ่าครับตอนนี้เราอยู่ระหว่างที่เราจะทําระบบครับเนื่องจากว่าเราต้องเอาแบบเนี่ยมาทําเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ให้กับทาง DPO เนี่ยเข้ามาเป็นยูเซอร์แล้วก็ท่านประเมินตนเองก่อนเฉพาะยูเซอร์ที่จะเข้าไปใช่ไหมครับใช่ครับเฉพาะยูเซอร์ที่จะเข้าไปประเมินตัวเองครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีกระบวนการที่เราครับจะไปซช์วิสิต หน่วยงานต่างๆครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่าหน่วยงานเหล่านั้นเนี่ยดำเนินการตามพรบคุ้มครองข้อมูลมส่วนบุคคลอย่างถูกต้องครบถ้วนครับไซวิพิเศษนี่นหมายความว่าใช้การสุ่มหรือยังไงครับใช่ครับถูกต้องครับเ <c oughs> นื่องจากว่าผ <c oughs> ู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศเนี่ยครับมีจํานวนมหาศาลนะครับ <c oughs> ครับครับแล้วก็แต่ไซว์สิธิ์ในหน่วยงานที่มีความเปราะบางนะครับเพื่อเพื่อที่จะต้องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ของหน่วยงานนั้นเป็นสําคัญก่อนหลังจากนั้นเราก็จะมีมลําดับการดําเนินงานต่อไปครับครับ,รบส่วนหน้าที่ประการที่3ที่สำคัญของ DPO ครับ,รบก็คือเรื่องของการประสานงานและความร่วมมือกับทางสํานักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับอย่างที่ทางทางสกสจะมีเชิญคนที่เป็น DPO เนี่ยมาทําความรู้จักอะไรไหมอ๋อ ถูกต้องเลยครับในห่วงเวลาที่ผ่านมาครับเรามีการประชุมเครือข่ายเจ้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครั้งที่1ไปแล้วนะครับอ๋อมีการประชุมมีการประชุมไปแล้วนะครับแล้วก็ได้รับความกรุณาจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมท่านได้กรุณามามอบนโยบายและก็สร้างขวัญกําลังใจให้กับ เจ้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับเพราะว่าท่านเล็งเห็นแล้วว่าตัวเจ้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเป็นตัวจากที่สาคัญเลยใช่ครับเป็นกลไกสําคัญนะครับที่จะทําให้การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับครับแล้วก็หน้าที่ประการสุดท้ายของ DPO ครับก็คือเมื่อท่านเข้าไปปฏิบัติงานแล้วเนี่ยท่านย่อมรู้ข้อมูลส่วนบุคคลจากการปฏิบัติงานของท่านนะครับท่านมีหน้าที่ที่ต้องรักษาความลับนะครับจาก จากการเปิดมานครับตรงนี้ก็ถ้าหากว่าทางเจ้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยรับรู้ข้อมูลส่วนบุคคลจากการเฏิดราที่แล้วนะครับนำไปเปิดเผยเนี่ยก็จะอาจจะมีความเข้าข่ายมีความผิดอันนี้เป็นที่มาของั่วไหลใช่ไหมครับใช่ครับเป็นเหตุหนึ่งของการั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคลประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเมื่อกี้ผมลืมถามไปว่าในกรณีบางองค์กรเนี่ยเขาอาจจะไม่มีบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญลูกฎุญบายเนี่ยบริษัทเนี่ยหรือองค์กรนั้นสามารถจ้างข้างนอกมาเป็น DPO ได้ไหม กฎหมายเปิดช่องให้สามารถดําเนินการได้ครับไม่ว่าจะแต่งตั้งจากบุคลากร,รที่มีความรู้ความสามารถจากหน่วยงานเองนะครับหรือว่าพิจารณาแล้วอาจจะยังไม่มีคนที่เหมาะสมก็สามารถตั้งมาถึงคนได,ไได้จากทั้งนอกทั้งในรวมกันได้ไหมครับกฎหมาย <nov> ไม่ได้กําหนดอ๋อยังเปิดอยู่ครับก็สามารถดําเนินการได้แต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อท่านตั้งแล้วท่านต้องแจ้งแจ้งมาที่สํานักงานพร้อมกับรับรองว่า DPO เนี่ย ไม่มี c o n f lict of interest ในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยอ๋ออันนี้เรื่องนี้หัวใจสําคัญแล้วช่องทางในการแจ้งนี่เขามปแบบไหนบ้างเลยครับทำเป็นจดหมายหรือส่งอีเมลยังไงครับปัจจุบันช่องทางในการแจ้งมีอยู่2ช่องทางครับ1ก็คือทําหนังสือเข้ามาที่สํานักงานครับกับ2ทําเป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ส่งมาที่สารบัญ a p d c o r t h ครับมีการตอบรับไหมครับว่าตอนนี้ทางสกศได้รับเอกสารในการแจ้งของคุณแล้วเพื่อเข้าใจแล้มั่นใจว่าเอ๊ะเขามีหลักฐานว่าเขาได้ส่งแล้วอะไร อ๋อครับในส่วนของจัดหลังจากที่สอสอดเราได้รับข้อมูล DPO ครับเราก็จะได้คอนเฟิร์มกลับไปทางหน่วยงานว่าเราจะคอนเฟิร์มว่าเราได้รับข้อมูลแล้วหลังจากนั้นเราก็จะบันทึกไว้ในฐานข้อมูลของเราครับมีอะไรเสริมไหมครับในเรื่องของฝ่ายนี้ฝ่ายนี้เหรอคะก็ตอนนี้นะคะเราก็กําลังเตรียมการที่จะให้ DPO นะคะหรือว่าผู้ เจ้าหน้าที่คุมข,ข้อมูลสล่วนบคุคคลตามมาตรา41อนุ2เนี่ยได้แ,แจ้งเข้ามาเนื่องจากว่าจะมีผลบังคับใช้เนี่ยวันที่13ธันวาคมอย่างที่<ม>พอ,อ,อสุรพงษ์ได้บอกไปในข้างต้นนะคะตอนนี้ก็กําลังเตรียมการอยู่ค่ะค,ค่ะในส่วนของแบบฟอร์มเนี่ยเราก็จะมีแบบฟอร์มจากทางสานักง,งานเนี่ยกำหนดไปให้เพื่อให้เป็นแพทเทิร์นเดียวกันครับแต่ก็ยังมียกเว้นอยู่ใช่ไหมเช่น s f e อขนาดเล็กอะไรนี่ก็อย่างนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรยังมีเงื่อนไขที่จะให้ โอกาสที่เขาไม่ต้องมี DPO มีอยู่ใช่ไหมครับอันนี้ในเรื่อง DPO ครับก็ต้องถือ,อาประกาศตัวหลังสุดเนี่ยเป็นสำคัญก็คือยังไงก็คือคงต้องประเมินตัวเองเช่นเดียวกับหน่วยงานอื่นๆเอ๊ะอย่าง SME เล็กๆเนี่ยกระบวนการประเมินเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจหรือเร,เรามีอะไรที่จะจะเป็นเทรนหรือเป็นพี่เลี้ยง,งให้เขาว่าเขาจะได้ประเมินตัวเองประเมินอะไรยังไงเรามีแบบ กำลังร่างทาจัดทําแบบประเมินตัวเองเอ๋อครับคบที่ทางฝ่ายกํากับกําลังจะ,อะเอาให้มันชัดเจนที่สุดนะครับเพราะว่าเราจัดทำเร็วๆนี่ยก็ต้องทําแบบประเมินแต่นี้เพื่อที่ให้เกิดความรอบคอบแล้วก็ให้การปฏิบัติเนี่ยสามารถปฏิบัติได้จริงก็อยู่ระหว่างการทำใมันชัดเจนที่สุดครับอ้อย่างอย่างกรณีจะมีหน่วยงานหรือองคอ์กรใหญ่ที่เป็น เช่นเป็นสมาคมเช่นสมาพันธ์ SME หรือสภาอุตสาหากรรมตรงนี้เนี่ยเรามีการสร้างเขาเป็นเหมือนกับเป็นตัวตัวที่ช่วยช่วยถ่ายทอดหรือว่าช่วยให้ความรู้เรามีของสองกสมีม,มีมีสัมพันธ์กับกลุ่มเหล่านี้บ้างไหมครับคือตอนนี้เราเชื่อมเชื่อมโยงหลักก็คือสี่เลกเล,กเลกเลก,เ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 กอร์เตอร์หลักก็คือสอกสแล้วก็ทางกรอตต์อ๋อกลอตต์แล้วก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ท<อ>า,าง,างค,รครอรพ ก็คือถ้ามุดว่าทางเกี่ยวกับธุรกิจันอรนะใช่ประกันภัยให้ทางธุรกิจที่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมหรืออะไรเงี้ยก็จะต้องผ่านทางกรอตนะครที่จะต้องมาช่วยกันซึ่งเดี๋ยววันศุกร์ก็จะนัดประชุมแต่ยังไม่ถึงขอการค้าสมาคมหอค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือยังไม่ได้เป็นทางการนะครับแต่ก็มีการที่จะเขาเรียกว่าตกลงประสานข้อมูลร่วมกันอยู่เสมอครับพอดูในเรื่องของบริษัทที่จดทะเบียนในเมืองไทยแล้วหน่วยงานต่างๆของประเทศโอ้มีหลักล้านเนี่ย กำลังของสองกศเนี่ยตอนนี้เนี่ยหนักใจไหมครับก็คืออย่างที่บอกครับเราหลักการคือต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของของทุกหน่วยงานนะ,ะเราเป็นเหมือนศูนย์กลางครับแล้วก็ต้องพยายามใช้การรับฟังแล้วก็ความร่วมมือที่จะให้เขาปฏิบัติเอ๊ะอย่างกรณีฝ่ายนอกจากเราจะเหมือนกับกำกับใช่ไหมครับเราเรามีองค์ความรู้อะไรให้เขาบ้างไหม ครับตอนนี้ครับเรามีการสร้างช่องทางหรือว่าเครือข่ายของเจ้าที่คุ้มครองข้อมูลกับบุคคลครับซึ่งเรามีการวางแผนว่าเราจะมีการแบ่งปันองค์ความรู้ตัวอย่างเช่นเรื่องของวิธีการแนะนําจะแนะนํายังไงให้<อ>ถูกต้องตามพรบรนะครับครับครับแล้วก็จะมีเรื่องของเป็นเรื่องของการแจ้งเบาะแสครับมาไม่ว่าหน่วยางานของท่านเนี่ย เห็นข้อมูลส่วนบุคคลที่มาจะล่วไหลไงสามารถแจ้งเบาะแสผ่านทั้งช่องทางเครือข่ายนะครับแล้วก็ทางสกศเนี่ยเรามีทีมนะครับก็เรียกว่าทีมอี g ก e e y ายเพื่อจะเอาเบาะแสของท่านเนี่ยไปดําเนินการต่อครับคือถ้าจะสรุปในภาพรวมนะครับสิ่งที่สกศเนี่ยดาเนินการเพื่อที่จะให้การดําเนินการเรื่องนี้มีประสิทธิภาพที่สนับสนุนนะหนึ่งก็คือเราก็จะมีจัดทําแบบตรวจแนะนําเพื่อเป็นเครื่องมือให้กับเจ้าทีมของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ได้ไปกํากับดูแลหน่วยงาน2เนี่ยตัวเราเองเนี่ยก็จะมีแผนการตรวจแนะนำครับซึ่งขนาดนี้ในส่วนของหน่วยงานของรัฐ8ปิหน่วยเนี่ยที่กําหนดชัดเจนแล้วเนี่นเรามีแผนจนถึงสิ้นเดือนมกราครับ,รบแล้วก็มีแผนต่อในส่วนของภาคเอกชนหลังจากที่มีการประเมินตามมาตราสิบเอ็ดรูสองแล้วเนี่ยสิธันวาแล้วเนี่ยภายในเดือนมกราเราก็จะรู้แล้วว่ามีหน่วยงานไหนบ้างตรงนี้เราก็จะมีการ จะทาแบบประเมินดัง,ดงกล่าวเนี่ยเอาให้แล้วก็มีการตรวจแนะนําตั้งแต่กุมภาถึงกันยา6 7เป็นวนเป็นวง,วง,วงลู o นะครับกกบอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็มีการจัดทําหลักสูตรแต่ตอนนี้ยังไอ้ทหลักสูตรของสอสอเป็นคนออกแบบจัดทำเองครับหลักสูตรของเจ้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับครับนะครับตรงเนี้ยอยู่ในระหว่างการดําเนินการเพราะว่าการ,รจัดทําหลักสูตรเนี่ยมันอาจจะต้องอาศัยเคสต,ต่างๆที่มันเกิดขึ้นถึงจะรวมมาเป็นหลักสูตรได้ เพราะนั้นแล้วนี้กรณีศึกษายังน้อยอยู่ใช่ไหมครับเพ <laughs> ราะน,นั้นแล้วเพราะนั้นแล้วองค์ความรู้เนี่ยมันจะคือจะได้จากการตรวจแนะนาคือคือเขาเรียกว่าเรียนรู้พร้อมปฏิบัติไปด้วยกันตรวจแนะนําส่วนหนึ่งตรงนี้ฮะซึ่งทาง,งสกศเนี่ยก็จะเป็นหลักให้นะครับแต่ว่าอย่างที่ท่านดรพีบอกว่ามันไม่ไหวก็คือต้องอาศัยเจ้าที่หัวข้อมูลแต่นั้นหน่อยเนี่ยเป็นเป็นตัวที่จะขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นหลักสูตรครัเขาไปหลักสูตรปุ๊บเนี่ยทีนี้ในอนาคตอาจจะต้องเป็นกําหนดอาจจะเป็นกําหนดเป็นวิชาเลือกเป็นอะไรก็ได้ที่เพื่อที่จะเขาจะได้ถ้ามีใบประกอบวิชาชีพอะไรให้เขาในอนาคตเนี่ยว่าคนที่เป็น DPO เนี่ยก็ต้องมีใบใบเซอร์อะไรที่ยืนยันว่าเขามีความองค์ความรู้คือคือตอนนี้ครับคือในในกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้กําหนดตรงนี้ไว้ว่าจะต้องมี ใบหรือญาติอะไรหรือไม่ครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าจะกำหนดเปิดช่องไว้ว่าบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลต่อบุคคลเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างแต่ว่าแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็ในเมื่อเป็นช่วงแรกอะเพื่อให้สามารถเปิดหน้าที่ได้โดยไม่ขัดข้องเนี่ยก็ยังยกเว้นตรงนี้ไว้ก่อนคือยังไม่ได้กําหนดชัดเจนเอาเป็นว่าหน่วยงานไหนเห็นความเหมาะสมของใครแล้วก็ไม่มีคอนฟ lict ก็แต่งตั้งมาก่อนอ้อย่างที่สองสามารถออกออกแนวปฏปิบัติได้ไหม ในเรื่องเช่นในปฏิบัติว่าในเรื่องของเ,อเรื่องของ DPO และว,วิธีการต่างๆซึ่งว่ากฎหมายนี่อาจจะไม่ได้ระบุชัดแต่ว่าทําออกในปฏิบัติเพื่อให้มันแคบเพื่อให้มัน,นคือกฎหมายนก็เขียนกว้างๆอยู่แล้วครับแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงบางอย่างนี่ต้องมีตัวอย่างอะไรลักษณะอันนี้อันนี้ในอนาคตเราก็ต้องเสนอเป็นแนวทางปฏิบัติทบ,บมี ไอเดียอะไรเพิ่มเติมไหมก็ฝ่ายที่กำกับ DPO ตอนนี้สถานการณ์ของ DPO ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับครับ ในส่วนของสถานการณ์ DPO ที่ผ่านมาครับก็มีการตื่นตัวเป็นจํานวนมากนะครับออตื่นตัวแล้วตื่นต,<ช>ตัวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานของรัฐท,ที่มีการประกาศไปแล้ว85หน่วยงานครับอตอนนี้แข่งขันมากที่จะดําเนินการให้เป็นไปตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ85นี่ก็น่าจะน่าจะทั่วถึงติดตามได้ง่ายขึ้นนะใช่ก็จำนวนน,นับได้เพราะว่า85หน่วยเนี่ยก็รับผิดชอบประชาชนทั่วทั้งประเทศในโอ้เยอะนะ ข่าติพหน่วยก็จะมีทั้งกรมที่ดินทั้งกรมปกครองอยู่นั้นเอากรมปกครองแพอพูดถึงกรมปกครองแล้วลกรมส่งเสริมท้องถิ่นด้วยไหมกรมส่งเสริมท้องถิ่นกรมส่งเสริมท้องถิ่นด้วยแต่เพียงแต่ว่ากรมส่งเสริมท้องถิ่นยังไม่ไดดู้แลปถึงอบตเทศบาลเพราะว่าเขาเป็นนิติบุคคลต่างหากอ๋อครับอย่างโรงเรียนนี่ก็ถือเป็นก็เยอะเหมือนกันนะโรงเรียนครับครับตรงนี้ก็คืออยู่ส่วนที่จะต้องประเมินเพิ่มเติมครับโอ้งานอีกเยอะดูแล้ว มันมีประเด็นไหนที่เราอยากจะแนะนําองค์กรที่เขาเรื่องของ DPO อะไรบ้างไหมครับคับประเด็นที่สําคัญที่สุดตอนนี้ที่แนะนําให้ DPO เริ่มตรวจสอบนะครับ,รบก็คือเรื่องของการล่วไหลายข้อมูลส่วนบุคคลในหน่วยงานของท่านครับเ<อ>นื่องจากตรงนี้เป็นเหตุหนึ่งนะครับที่มิจฉาชีพเนี่ยเอาข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ไปขายแล้วก็ส่งต่อให้ Call คอเซ็ e เตอรนะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็กระทบต่อส<ๆ>ิทธิและเสรีภาพของพี่น no ้องประชาชนเป <xico> <progresses> ็นสําคัญครับคือถึงแม้ว่าจะมีการเก็บตามกระบวนการที่ถูกท้องแต่ว่าเรื่อง ความปลอดภัยทางด้านไอทีถ้าไม่มีก็ลู่ไหลได้เหมือนกันใช่ไหมครับใช่ครับถูกต้องครับรบก็แนะนําให้ดําเนินการนะครับตามประกาศคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับเรื่องการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลครับตรงนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้ครับจากเหตุละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลครับมีสื่อวิธีทัศน์อะไรของสกสออกมาให้ประชาชนได้เกิดความเข้าใจไม่เช่สื่อสั้นๆอะไรให้เข้าใจถึงอะไรต่างๆ ในส่วนของการสื่อสารครับตอนนี้เรามีการสื่อสารสําคัญทั้งที่3ช่องทางครับก็คือ1เป็น Facebook ของสํานักงานคณะกรรมการข้อรองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือว่า PDPC พครับสเนี่ยเรามีเว็บไซต์นะครับของกระทรวงิจ่ทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมองค์กรกระทรวงเลยใช่ครับทางสำนักงานคณะกรรมการข้อรองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเว็บไซต์นั้นนะครับ 3. เนี่ยเรามีการสื่อสารผ่านทางหนังสือพิมพ์ครับ ออครับ,รบก็เป็น3ามช่องทางหลักที่เราดําเนินการอยู่ในตอนนี้นะครับมีอะไรเสริมท่านออพูดเนการฝ่ายไหมถ,ถ้า,ถาสิ่งที่พูดานการฝ่ายนะคะได้ทําก็คือ จัดประชุมครือข่ยเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมาใช่ไหมคะคแล้วก็มีการจัดทําช่องทางแอปพลิเคชันไลน์ค่ะแบบ Open c h a ทครัมีเป็นไลน์ใช่<ม>ค่ะให้เจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลภาครัฐทั้ง85<ม>หน่วยงานเนี่ยเข้ามาร่วมในกลุ่ม,มเพื่อที่เราจะได้เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับ,บการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกฎหมายต่างๆรวมถึงเคสตัดดี้จากทางต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะคะ ก็ให้เขาเนี่ยได้รับทราบแล้วก็ถ้าเกิดมันจะมีกฎหมายข้อนึงอะค่ะที่บอกไว้ว่าเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ประสานงานและให้ความร่วมมือกับสํานักงานซึ่งตรงนี้อะค่ะจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่จะทําให้สํานักงานกับเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและถูกต้องค่ะใกล้ชิดกันนั่นเองครับครับโอ้กำลังคุยสนุกเวลาหมดแล้วอยากจะให้แต่ท่านฝากถึงท่านผู้ชมในเรื่องของ องค์กรคิดว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของ DPO เนี่ยมีความจําเป็นสําคัญต่อองค์กรทั้งยังเช่นเลยครับก็อันดับแรกก็คืออยากจะฝากประเด็นแรกก็คือว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนนะอันดับแรกก็คือยากมีความเชื่อมั่นในมาตรการการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของของกฎหมายไทยนะครับซึ่งขับเคลื่อนโดยสํานักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทั้งในเรื่องของการป้องปาม นะครับเรามีศูนย์ PDPC Eagle Eye นะครับในการที่จะสำรวจตรวจตานะครับในการเผยแพร่ข้อมูลทางอ,อินเทอร,เร์เน็ตต่างๆนะครับถ,ถ,ถ้าเกิด,ดรั่วไหลหรือไม่ชอบเนี่ยก็จะแจ้งไปที่ผู้ควบคุมข้อมูลให้แก้ไขในทันทีเรียกว่าตัดไฟต้นลม่มนะครับแล้วเราก็มีการป้องกันนะครับโดยการตรวจแนะนำหรือ,อให้กำกับดูแลโดยที่มีเครือข่ายของเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเป็นกลไกสำคัญในการกำกับดูแลครับ แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยบางทีอาจจะมีข้อมูลสวนบุคคลเนี่ยที่อาจจะรั่วไหลมาตั้งแต่ก่อนนั้นแหละก่อนนู่นแล้วมันก็มีความเป็นไปได้ก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักรู้เท่าทันอันตรายของมิจฉาชีพที่อาจจะเอาข้อมูลสวนบุคคลของเราหรือของคนอื่นเนี่ยเอามาหลอกลวงเราตรงนี้ก็อยากให้มีสตินะครับแล้วก็ไม่หลงกลไม่หลงเชื่อไม่หลงโหลดไม่หลงโอนหรือทำธุรกรรมอะไรที่เป็นที่ต้องสงสัย ก็เป็นภูมิคุ้มกันได้อย่างดีครับครับแล้วฝ่ายกํากับล่ะครับฝากถึงท่านผู้ชมยังไงบ้างครับในปัจจุบันครับมีการล่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคลเป็นจํานวนมากครับประกอบกับเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปขโมยข้อมูลหรือว่าเข้าไปล่วงละเมิดข้อมูลของท่านได้ครับสํานักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับเราจะร่วมมือกับ DPO ครับสร้างเครือข่ายนะครับเพื่อปกป้องนะครับข้อมูลส่วนบุคคลของท่านอย่างเต็มที่ครับ มีอะไรเสริมไหมครับสำหรับหนูนะคะหนูก็อยากจะบอกกับประชาชนคนไทยนะคะว่า Thai people don't worry PDPC is ready to protect your data ค่ะครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของอข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีความสำคัญนะครับเพราะว่าวันนี้จะเห็นว่าผิชาชีพเนี่ยเรียกว่าพกเทคโนโลยีเนี่ยติดตัวทำให้หลายๆคนเนี่ยกลายเป็นเหยื่อนะครับก็คิดว่าจะมีหลายๆครั้งที่ทางรายการขีดดีสังคมดีเนี่ยก็คงต้องเป็น ่ทีนําเสนอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้สาระที่มีความจำเป็นต่อชีวิตวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างมากนะครับจากสํานักงานณะกรามการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับครับ,รบ,รบท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดดีสังคมดีทางสถาน N N ีโทรทัศน์ทีเอ็นเอสองทรูวิชั่นเจ็ดแปดสี่ทางเฟซบุ๊กทางอินสตาแกรมและทางยูทูบวันนี้ทางรายการขอขอบพระคุณขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ